ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สิงห์จ้องด้วยลือผีเตรียมยื่นคว้าโรเก้ 50 ล้านยูโรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนยื่นข้อเสนอ 50 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัววิตอร์โรเก้กองหน้าของพาลเมรัสหลังมีข่าวเชลซีกำลังให้ความสนใจตามรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจกองหน้าวัย 20 ปีรายนี้มากที่สุดโดยเชลซีและเวสต์แฮมต่างก็ให้ความสนใจนักเตะชาวบราซิลรายนี้เช่นกันปีศาจแดงได้ส่งแมวมองไปติดตามผลงานของโรเก้แล้วและมีรายงานว่าพวกเขากำลังวางแผนยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีมถึงแม้ว่ายูไนเต็ดจะไม่สามารถยื่นซื้อโรเก้ได้จนกว่าตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดในเดือนมกราคมก็ตามรายงานของโอโกโลโบสื่อของบราซิลโรเก้ทำไปแล้ว 13 ประตูจาก 28 เกมลีกบ้านเกิดนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอยู่กับพาลเมรัสจากบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวเบื้องต้น 25.5 ล้านยูโรในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่เซ็นสัญญามาด้วยค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอเมริกาใต้โรเก้ติดทีมชาติบราซิลเพียงนัดเดียวและถูกปล่อยยืมไปเล่นให้เรอัลเบติสในฤดูกาล 2024-2025 ภายใต้การคุมทีมของมานูเอล เปเยกรินีอโมริมเร่งแก้ไขเกมรับผีก่อนบุกรังไก่ รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความกังวลอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับปัญหาในเกมรับของทีมที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนก่อนเกมสำคัญบุกรังสเปอร์ กุนซือชาวโปรตุเกสยอมรับว่าการเสียประตูบ่อยครั้งเป็นปัญหาที่ทีมกำลังเผชิญหน้าโดยใน10นัดแรกของพรีเมียร์ลีกปีศาจแดงเสียไปถึง16ประตูซึ่งมีเพียง5อันดับสุดท้ายของตารางที่เสียมากกว่ามันคือปัญหาหากคุณดูตารางคะแนนลีกในปัจจุบันทีมที่กำลังชนะอยู่ได้ส่วนใหญ่คือทีมที่ไม่เสียประตูนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากเทนฮากกล่าวก่อนเกมสำคัญบุกเยือนสเปอร์ในวันเสาร์นี้เมื่อคุณมีผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ถ้าคุณป้องกันได้ดีคุณก็จะมีช่วงเวลาที่สามารถทำประตูและชนะเกมนั้นได้แต่มันเป็นเรื่องของทีมเราต้องตั้งรับให้ดีและต้องดุดันมากขึ้นทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดเขาย้ำว่าทีมไม่สามารถปล่อยให้เสียประตูมากมายเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้เราไม่สามารถเสียประตูมากขนาดที่เราเสียอยู่ตอนนี้ได้บางครั้งถ้าคุณตั้งรับได้ดีมากคุณก็จะโจมตีได้ดีขึ้นด้วยในเกมล่าสุดคู่แข่งมีโอกาสยิงถึง17ครั้งใส่เราเราปล่อยให้เกิดแบบนั้นไม่ได้เราต้องให้ความสนใจกับเรื่องนี้ เอ็มเบอโมเปิดที่มาท่าแดนจากซิมสันแฟมิลี่ไบรอัน เอ็มเบอโมกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยที่มาท่าดีใจที่เขาแสดงต่อเหล่าสาวกร่วมกับอามัดเดียโลนั้นได้แรงบันดาลใจจากแอนิเมชันซิทคอมชื่อดังของสหรัฐอย่างเดอะซิมสันเอ็มเบอโมโชว์ลีลากำหมัดยกท่อนแขนบังหน้าแล้วร่อนส่ายเอวส่ายสะโพกแบบมีอามัดเป็นลูกคู่ตั้งแต่เกมเหย้าปราบไบรตันเมื่อ2สัปดาห์ก่อนซึ่งเจ้าตัวบอกเป็นการเลียนแบบโฮเมอร์ตัวละครนำจากเดอะซิมสัน มันมาจากกิฟของโฮเมอร์ซิมสันการเปิดปากผ่านเว็บไซต์ทางการ ใช่เลยหากไปเลือกหาดูจากกิฟในโทรศัพท์พิมพ์ค้นหาว่าโฮเมอร์ซิมสันเต้น คุณก็จะเจอมัน ผมคิดว่าคุยเรื่องนั้นกับอามาตอนเช้าเกี่ยวกับท่าดีใจใหม่ในอนาคต เอาจริงๆผมดีใจมากที่มีส่วนร่วมกับประตู แต่ก็เรียนมาเสมอทุกอย่างเกิดได้เพราะการทำงานเป็นทีม อีกหลายคนควรได้รับความดีความชอบด้วยในผลงานเดือนล่าสุด ผมจึงปลื้มไปด้วย เอ็มเบอโมคือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคม 2025 ของแมนยูไนเต็ดจากการโหวตของแฟนบอล ผีชุดเดิมสู้ไก่เหตุลีซันโดยังอ่อนฟิตเฮดโค้ชแมนยูไนเต็ดรูเบน อาโมริมกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบสเปอร์ 8 พฤศจิกายน กลุ่มกำลังใช้งานจะเป็นชุดเดิมเพราะปราการหลังลิซโดมาติเนสยังไม่พร้อมเคาะสนิม ลีชาอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูขั้นท้ายๆหลังผ่าตัดเอ็นไขว้เข่าด้านหน้า แม้ฝึกซ้อมกลางแจ้งได้แต่ยังเร็วไปสำหรับเกมใหญ่แบบนี้ ขณะที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์สลัดเดี้ยงกลับมามีชื่อสำรองตั้งแต่เสมอฟอเรสต์ 2-2 ที่ซิตี้กราวด์ ไม่เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการบริหารใช้งานผู้เล่นที่เพิ่งฟื้นบาดเจ็บ รูเบนกล่าวยังฐานบัญชาการแคริงตันเมื่อวันพฤหัสบดี มันเป็นเกมเดียวในแต่ละสัปดาห์แล้วก็ต้องอาศัยโชคช่วยเล็กน้อยเพราะบางครั้งคุณอาจมีปัญหากับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บซึ่งไม่ใช่ความเสียหายโครงสร้างที่เอ็น ดังนั้นคุณไม่มีทางรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการฝึกซ้อมครั้งต่อไป หากคุณเล่นอย่างเข้มข้นในการฝึกซ้อมอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ผมคิดว่าเหตุผลสำคัญแน่นอนเราพยายามทำทุกอย่างให้ดี เหตุผลสำคัญคือเรามีเกมเพียงเกมเดียวในแต่ละสัปดาห์ คุณสามารถให้เวลาพักเพิ่มอีกหนึ่งวันกับผู้เล่นที่คุณรู้ว่าอาจมีปัญหาในการฝึกซ้อมครั้งต่อไป ผมคิดว่านั่นคือเหตุผลสำคัญที่สุด อย่างมั่นพี่โดฟุ้งเล่นพรีเมียร์ลีกตอนนี้ 25 ลูกต้องมีคริสเตียโน โรนัลโดไม่เคยอายที่จะพูดถึงความสามารถของตัวเอง และอดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมั่นใจว่าถ้าหากเขายังเล่นในพรีเมียร์ลีกกับสโมสรระดับท็อปอยู่ เขาจะยิงได้ที่ระดับ 25 ประตู ซูเปอร์สตาร์วัย 40 ปีถือเป็นหนึ่งในสุดยอดนักทำประตูที่พรีเมียร์ลีกเคยมีมา จากการลงเล่นให้แมนยูไนเต็ด 2 ช่วงเวลา ลงสนามไปทั้งหมด 236 นัดทำไปได้ถึง 103 ประตู ในบทสัมภาษณ์ล่าสุดกับเพียส มอร์แกน โรนัลโดเชื่อว่าหากเขายังเล่นให้ทีมระดับท็อปในพรีเมียร์ลีก ตอนนี้เขาจะสามารถยิงได้ถึง 25 ประตูต่อฤดูกาล ในฤดูกาลสุดท้ายแบบเต็มๆที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเขายิงได้ 24 ประตูในทุกรายการ และเจ้าตัวยังมั่นใจว่าสามารถทำได้ใกล้เคียงกัน แม้อายุจะมากขึ้นก็ตาม ปีต่อปีผมยิงได้มากขึ้นแม้ในปีที่ไม่ดี ผมก็ยังยิงได้ 25 ประตู ถ้าผมได้เล่นในพรีเมียร์ลีกตอนนี้กับทีมระดับท็อป ผมก็จะยิงได้เท่าเดิม โรนัลโดกล่าว พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรก็ได้ เพราะพวกเขาจะพูดอะไรก็พูดได้ แต่ตัวเลขไม่โกหก และพวกเขาไม่ชอบมัน พวกเขาพูดถึงซาอุดิลีก โดยที่ไม่เคยมาอยู่ตรงนี้ ไม่เคยเล่นที่นี่ ไม่รู้ว่าการวิ่งในอุณหภูมิ 40 องศาเป็นยังไง ในฤดูกาล 2025-2026 ของซาอุดิโปรลีกโรนัลโดยิงไปแล้ว 8 ประตูจาก 7 นัด ซึ่งถือว่าน่าทึ่งมากเมื่อเทียบกับอายุของเขา นอกจากนี้เขายังเป็นกำลังหลักของทีมชาติโปรตุเกสโดยยิงได้ 7 ประตูจาก 6 นัดหลังสุด และยังคงมีบทบาทสำคัญในทีม สำหรับศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ดาวเตะอดีตแมนยูไนเต็ดรายนี้ตั้งเป้าจะพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ให้ได้ ซึ่งตอนนั้นเขาจะอายุครบ 41 ปีพอดี บอสเจ๋งรับที่ผ่านมาผีทำพลาดแต่ถึงเวลาโฟกัสอนาคต รูเบน อโมริมยอมรับที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำพลาดไปเยอะ แต่เวลานี้ควรโฟกัสกับอนาคตหลังคอมเมนต์ของคริสเตียโน โรนัลโดกลายเป็นประเด็นในสัปดาห์นี้ โรนัลโดให้สัมภาษณ์กับเพียส มอร์แกนอีกครั้งโดยกล่าวถึงแมนเต็ดว่าไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่ดีและยังเชื่อว่าอโมริมจะสร้างปาฏิหาริย์ไม่ได้ อโมริมเคยเล่นเคียงข้างกับโรนัลโดในระดับทีมชาติ และเขาก็ยิ้มเมื่อถูกถามถึงคอมเมนต์ของดาวยิงวัย 40 ปี แน่นอนเขาทราบดีและสิ่งที่เขาพูดออกมาก็สร้าง Impact ได้มากมาย อโมริมกล่าว สิ่งที่เราต้องโฟกัสคืออนาคตเราทราบว่าที่ผ่านมาเราในฐานะสโมสรทำพลาดไปเยอะ และเราพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น อย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเลย มาโฟกัสถึงสิ่งที่เราทำอยู่ในตอนนี้ดีกว่า และเราก็กำลังทำแบบนั้น เราเปลี่ยนแปลงหลายจุดในระดับโครงสร้าง แนวทางที่เราทำหลายๆสิ่งและแนวทางที่เราอยากให้นักเตะปฏิบัติ เราทำแบบนั้นอยู่และเรากำลังดีขึ้นทำแบบนั้นต่อไปดีกว่า และลืมอดีตที่ผ่านมา นอกเหนือจากนี้อโมริมยังพูดถึงสถิติเกมรับของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ หลังพวกเขาเสียประตูไปมากถึง 16 ลูกจากการลงสนาม 10 นัดแรกในลีก เป็นปัญหานะ โดยเฉพาะเวลาที่คุณเห็นทีมอื่นในลีกตอนนี้ ทีมที่ชนะเยอะๆนะไม่เสียประตูหรือปล่อยให้มีโอกาสยิงตรงกรอบ แล้วในเกมสำคัญด้วยโดยเฉพาะเมื่อคุณมีนักเตะที่มีพรสวรรค์ เวลามีโอกาสหนหนึ่งคุณก็อาจทำประตูและคว้าชัยไปเลย แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องทีมมากกว่านะ เราต้องเล่นเกมรับให้ดีกว่านี้ เราต้องดุดันกว่านี้ต้องเล่นเกมรับให้ดีขึ้นเมื่อเราเล่นด้วย energy ที่มากขึ้น มีอีกหลายสิ่งให้แก้ไขและจะปล่อยให้เสียประตูมากแบบที่เราเสียไปไม่ได้ เราต้องพัฒนาให้ดีขึ้นนะ อโมริมลั่นแมนยูพัฒนาขึ้นกว่าเดิมหลังแพ้นัดชิงยูโรปาลีก รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยตอนนี้ทัพปีศาจแดงพัฒนามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นับตั้งแต่ที่พวกเขาแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในรอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดมีคิวล้างตาสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ หลังเรดเดวิลต้องเจ็บช้ำระกำใจจากการชวดแชมป์ยูโรปาลีกและทำให้เหล่าเด็กผีฝันสลายอดได้เห็นทีมรักโลดแล่นในเกมฟุตบอลถ้วยยุโรปทุกรายการซีซั่น 2025 ถึง 2026 อาโมริมเปิดใจว่าตอนนี้ขุมกำลังของแมนยูเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมนับตั้งแต่ที่แพ้ในรอบชิงที่เมืองบิลเบาประเทศสเปน ก่อนอื่นเลยเราต้องพูดถึงคุณลักษณะของนักเตะ เรามีนักเตะที่มีคุณลักษณะที่แตกต่างอยู่ในทีมของเรา ขณะเดียวกันเรามีผู้เล่นหลายคนที่เล่นให้กับทีมเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นเราเป็นทีมที่ดีขึ้นกว่าเดิม เราเล่นได้ดีขึ้น มีความเข้าใจเกมมากขึ้น ผมคิดว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นด้วย เราทะลุเข้ารอบชิงด้วยความมั่นใจว่าเราจะชนะ เพราะเราทำผลงานได้ดีมากๆ ในเกมยูโรป้า แต่ตอนนี้เราจะลงเล่นด้วยความเชื่อมั่นที่แตกต่างจากเดิม เราสามารถบริหารจัดการโมเมนตัมของเกมได้ดีขึ้น แต่ถ้าคุณยังจำเกมนั้นได้ พวกเขามีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวและเป็นประตู พวกเขาชนะในเกมนั้น ผมคาดหวังว่าเกมจะแตกต่างไปจากเดิม ซึ่งเราสามารถเล่นได้ดีกว่า แต่มันก็ต้องมีโชคช่วยด้วยนิดหน่อยเพื่อให้เราได้ชัยชนะ อโมริมกล่าว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ